สบายดี Bigone ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่สุขคนนะจ๊ะเนาะ พ่อบ้านไม่มีเวลาเลย อันนี้ทำเองเนาะจ้า เดี๋ยวเรารุ่นว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เรายังอยู่บ้านอยู่ เดี๋ยวเราสิ เอาไปทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ เราจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เราทำอะไรไม่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ตกแบบสุดๆเลยวันนี้ อยากไปนะจ้า แต่มันไปไม่ได้ อุตส่าห์ว่าสิไปเทปูน ผู้ใดเนาะนี่ อีพ่อ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ป๊าด น้ำไหลจวกจวก อันนี้เป็นตกเป็นรอบที่สามแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวคำคำถ้าไปนะได้กสิทายให้เบิ่งนะจ้ะว่า สวนโคกหนองนาของฝรั่งเป็นยังไง ฝนตกแฮงมาสิพังหลายบอ เดี๋ยวตอน แรงๆสิไปจ้า ตอนนี้เรามาถึงนาแล้วจ้า ฝนตกแรงไหมทางนี้
Je sais pas s'il a beaucoup plu ici. Hein? Ah, ça, le trou qu'il y a là.
โอ้ ต้องหา
Chez nous aussi, il y a un trou.
ต้องหาดินมาจ้ะพี่น้องรถหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจอด รถก่อนเว้ย
Tu rentres là?
อันนี้คือหน้าสวนเนาะจ้ะพี่น้อง ถนน ยุบเนาะจ้า มันก็เลยมีน้ำ มีน้ำอยู่กลางถนนเลย อุ้ย มันเป็นเห็ดลาดยางแต่ละคักเนาะจ้ะ เราก็เลยได้บ่อกลางถนนเลย เดี๋ยวหาดินมาเทสักรถหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวหาดินมาเทสักรถหนึ่ง เดี๋ยวเปิดประตูก่อน
Oh putain, ok.
โอ้ย เป็นไงพ่อบ้าน
Là, il faut remettre de la terre. Hein.
บุย ต้องหาดินมาถมเนาะจ้ะพี่น้อง
Heureusement que j'ai rempli de terre, hein.
อุ้ย เพราะว่าตรงนี้เป็นบ่อละ เป็นบ่อแล้ว โอ้ย ฝนตกแห้งเนาะ จ้า
Ça t'a fermé un peu, non?
อะไรแฟนนี้
Tiens.
โอ้ย อันนี้เป็นประตูสวนเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นประตูสวนประตูทางเขาเนาะจ้า ดินตรงนี้ยุบ ฉะนั้นแหละเขาต้องหาท่อเนาะจ้ะเนาะ เพื่อจะมันจะได้ไม่พังเยอะ เราต้องต่อท่อ ต่อท่อสีฟ้าลงตรงนี้เนาะจ้ะ อีพ่อแล้วบอกว่า ตกแห้งคักเนาะจ้ะพี่น้อง อีพ่อบอกตกแห้งคักจ้ะพี่น้อง นี่ดูน้ำเนาะจ้ะเนาะ เหยียบได้ไหม เออเหยียบได้อยู่พี่น้องได้อยู่ นี่จ้ะ อันนี้เป็นน้ำโคกหนองนาเนาะ อืม เดี๋ยวขอต้องเร่งปลูกตะไคร้จ้ะ เราต้องเร่งปลูกตะไคร้เพื่อมันจะได้มีรากเนาะจ้ะเนาะ มีหากยึดเนาะจ้ะ ป๊าด อันนี้ขั้นด้านหน้าโอ้ยเดินไม่ได้พี่น้องมัน ยุบ รู้สึกว่าดินยุบ ป๊าดอันนี้หลังฝนตกเนาะ มาเจ้าบ่ เชียงลุยเฉลี อุ้ยตาเป้ฟอปักเตีย ตัวอีซี่นี่ตัวตัวตัวเนละบา ว่าฝนฮัตเช้าตกเนาะจ้ะพี่น้อง นะได้น้ำลงหนองนิดนึง ได้น้ำลงบ่อนิดนึงจ้ะ เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้ย ปลูกกล้วยได้ <laughs> อันนี้เป็นรอยที่พ่อบ้านขุดไว้ เมื่อวานนี้ โอ้ย ไปบ่ได้เลยพี่น้องบ้านนี้ เละเละ
Il n'y a pas parti là-bas. Ah ouais, mais c'est là-bas on avait fait.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาเบี้ยงฟามักเชเฉลี
Ah,
มูเยมูปลามูเยมู
pas marché.
อืม เพราะว่าฝนฮาตายุตกเนาะจ้ะ
Ah oui, ça fait bien.
โอ้ย เละตุ้มเปะเลย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งกำแพงเนาะจ้ะเนาะ เจเบิ้ง ฝั่งกำแพง มันก็ยุบตามดินเลยพี่น้อง พี่น้องป้องไป คือน้ำฝนมันก็ซึมลงดินเนาะอู้เป็นอะไรที่ดีมากเลย นี่ พามาเบิ่งกำแพงเนาะจ้า นี่ โอ้เสียดายเราได้ถมน้อย ถมหน่อยก็ดีคือกัน อืม เละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งกำแพงเนาะจ้ะเนาะ นะถ้าถมประมาณนี้นะมันโอเคเนาะมันบ่มีน้ำซอด น้ำออกไปทางใดพี่น้องเนี่ย แต่อันนี้นะเราถมมันห่างเสาเกิน แต่ว่าแบบนี้นะพอดีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ นี่ อืม อันนี้ก็น้ำขังมุมนี้เนาะ นี่จ้ะมันเป็นห้วนน้ำออกอยู่แต่ว่ายังบ่ได้ต่อเนาะจ้ะเนาะ เรายังไม่ได้ต่อ นี่น้ำมันน่าจะลงตรงนี้ เดี๋ยวสำรวจกำแพงก่อนพี่น้อง พอดีสิปลูกตะไคร้ ซอกเตี้ยปะ ฮะ
Ah, ça a dû sortir là un petit peu, je pense, je sais pas.
อืม
Non, non, c'est nous qu'on avait mis la terre.
อ่าโอเค อือหือ
On va aller voir de l'autre côté après.
เว้ยเว้ย พ่อบ้านบอกเดี๋ยวจะออกดูข้างนอก อันนี้เป็นตะไคร้เนาะจ้ะ ตะไคร้ที่เราจะปลูก นี่ละ พอดีฝนเช้าโต๊ะขอยก็สิปลูกตะไคร้เนาะจ้ะพี่น้อง ได้น้ำไหลลงหนองนิดนึงจ้ะ ได้น้ำไหลไหลลงหนองอยู่นิดนึง เดี๋ยวพาเบิ้งข้างหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง เราดูข้างหน้า เดี๋ยวมาเบิ้งข้างหน้า พ่อบอกว่าฝนตกแรงมาก นี่พี่น้องห้อย น้ำลงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นดินถมใหม่ มันเป็นเรื่องปกติจ้ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำนะจ๊ะเนาะแล้วเราก็จะปลูกตะไคร้ใส่ หญ้าแฝก ที่เราเคยปลูกมันก็กำลังออกเนาะแต่ว่าเราไม่เอาแล้วหญ้าแฝกอ่ะ มันขายไม่ได้พี่น้อง ขายไม่ได้ เราจะเอาตะไคร้นะจ๊ะเนาะ ตะไคร้โลละสิบบาทจะแพงกว่าเขา โอ้ย อืม ยุบแห้งพี่น้อง มันก็ไหลลงกำแพงจ้ะ ข้างนอกก็จะเป็นเขายังไม่ได้ไถนาเนาะ มันกะสีโบซึมน้ำกะสีโบซึมเนาะจ้ะมันกะสีเห็นน้ำ แต่ว่าถ้าเป็นนั่นฟังนะข่อยในเพิ่นไถนาแล้ว มันกะสิกลืนไปกับดินเนาะจ้ะเนาะ อืม เละตุ้มเป๊ะหมดเลย ดีเขาสิได้ปลูกตะไคร้ ตรงนี้ก็เละลงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มันก็โอเคนะมันลงใส่กำแพงเรามันก็โอเคเนาะ ว้าว ได้น้ำหลายเติบตัวนี่ นะเบิ่งสภาพหลังฝนตกเนาะจ้ะ ว่าเป็นยังไง เอ้ย มีวีแววสีสร้างหัวบัวแดงมาใส่เนาะจ้ะ น้ำ จะมีเฉพาะตรงประตูเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันนั่น เออ มันต่ำกว่าเพื่อนเนาะจ้ะเนาะปกติก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้มันต่ำกว่าเพื่อนไง เราก็เลยต้องหาดิน อยากได้ ดินจักซี่หารถเนาะจ้ะเนาะเอามาใส่ตรงหน้าประตูแล้วก็ใส่ข้างนอก เพราะว่าย่านน้ำมันทะลุออกมานี่มันสิพังแห้งเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยพอบ้านกำลังสำรวจ ทีนี้เราจะปลูกกล้วยกับตะไคร้ อันที่เร่งๆเขาก็คือปลูกกล้วยกับตะไคร้เนาะจ้ะ จะบ้องปะ ฮะ ข้างนอกโอเคไหม อืมมันก็ไม่มีปัญหาเด้พอบ้าน เดี๋ยวหาตะไคร้ปลูกก่อนจ้า กันเช้า เช้า